ถ้าหากเดินกลับไปกลับมาเนี่ยคือมีตายอะค่ะ อ้ายมีมีมีทางนี้ค่ะ It's a real flying car. มาแล้วนี่ไงน้องหุ่นยนต์ที่เพิ่งพูดถึงบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ค่ะ Digital Thailand วันนี้เอิญพาทุกคนมาที่ปักกิ่งประเทศจีนค่ะ พาคุณผู้ชมฝ่ารถติดในปักกิ่ง ที่รถติดไม่แพ้กทมเลย มาที่งาน Beijing International Automotive Exhibition 2024 หรือ Auto China หรือที่คนไทยมักเรียกกันว่าปักกิ่ง Auto Show งานโชว์รถและเทคโนโลยีรถยนต์ที่สำคัญมากงานหนึ่งของโลกที่ปกติจัดขึ้นทุกๆ สอง ปีนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้จัดมา สี่ ปีแล้วนะ เพราะว่าติดช่วงโควิด ห่างหายไปนานเลย งานนี้เป็นงานที่คนในวงการรถมากันทั่วโลก หลาย ๆ แบรนด์ก็มาเปิดตัวรถใหม่กันในงานนี้เป็นครั้งแรกละค่ะ และจะเห็นหลาย ๆ บูธมีอุปกรณ์ถ่ายทอดสดกันแบบเล่นใหญ่เวอร์วัง เอาเครนมาตั้งกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็อยู่ที่ Hall ดับเบิลยู สอง นะคะ คือมันมีทั้งหมด แปด ฮอลล์ด้วยกันค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าด้วยเวลาที่เรามีไม่มีทางเลยที่จะเดินได้ครบ แปด ฮอลล์นะคะ ก็เวลามาเนี่ยก็คือต้องโหลดแผนที่มาไว้ แล้วก็ดูว่าแบบแต่ละฮอลล์เนี่ยมันมีอะไร เพื่อเราจะได้วางแผนการเดินของเราได้ถูกต้อง ถ้าหากเดินกลับไปกลับมาเนี่ยคือมีตายอะค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่สังเกตนะคะ ดูดู map อะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาก็เห็นแล้วว่า แบรนด์ญี่ปุ่นน่ะไม่เยอะ มีไม่กี่แบรนด์นะคะ ทั้งหมด แปด ฮอลล์เนี่ยมีไม่กี่แบรนด์ที่มา ก็จะมีแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีอะอย่างเช่นแบบ Honda Toyota Nissan อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า Nissan เนี่ยใช้พื้นที่ไปน่าจะใหญ่สุดของบรรดาแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วอะค่ะ แล้วก็ใหญ่กว่าแบรนด์ของจีนอีกนะ ก็คือใช้แบบสองบล็อกอะ คือไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นอะไรนะคะ แต่ก็คือแบบว่าเป็นเป็นบล็อกบล็อกอะซึ่งเขาก็ใช้สองบล็อก นอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าแค่บล็อกเดียวอะค่ะ คือในงานนี้นะคะมันจะมีหลายแบรนด์เลยที่เราอาจจะไม่คุ้นชื่อแบรนด์ต่างๆ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์เลยที่เป็นแบรนด์ของจีน แล้วก็ไม่ได้เข้าไทย เราก็เลยจะไม่ค่อยคุ้นกับชื่อต่างๆ เหล่านี้นะคะ แต่ไม่ใช่แค่แบรนด์ของจีนนะคะ ที่เราบอกว่าเราไม่คุ้นคือของประเทศอื่นก็มีที่มันไม่ได้เข้าไทยค่ะ เวลาเรามาเราก็อาจจะไม่คุ้นว่าเป็นแบรนด์ของประเทศไหนของใคร เพราะว่าน่าจะมารวมกันแทบจะทุกแบรนด์ของโลกอยู่ที่นี่นะคะ คือเพราะว่างานนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นงานงานโชว์รถที่ใหญ่ที่สุดของจีน มันก็เลยมารวมกันทุกแบรนด์เนี่ยแหละค่ะ ในงานนี้รถยุโรปก็มากันเยอะเหมือนกันนะคะ มาหลายค่าย แต่ก็คือแบรนด์จีนเนี่ยจะเยอะสุดค่ะ แล้วก็รถรองลงมาก็น่าจะเป็นรถยุโรปแล้ว คือญี่ปุ่นเนี่ยจะน้อย บูธ บี เอ็ม ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ คือก็น่าจะประมาณอันนี้เผลอๆน่าจะเป็นสามบล็อกได้มั้งเนี่ย หรือสองครึ่ง อุ้ยอันนี้เขาเล่นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถแต่เราอยากเล่นเขาทำอะไรก็ไม่รู้ สรุปแล้วถามแล้วก็คือว่าใส่แว่นแล้วก็ลองแบบนั่งรถขับรถอะค่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกเนี่ยแบบเหมือนในจอนี่แหละ ไปไปดูต่อ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า Xpeng เนี่ยนะคะ มันจะมีรถบินได้รุ่นที่มีล้อหรือเปล่า เพราะว่าในงานที่ประเทศไทยอ่ะที่ Bangkok International Motor Show อะค่ะเขาเอามาโชว์นะ แต่ว่ารุ่นนั้นน่ะเขาเรียกว่ามันเป็น Flying Car แต่มันจริง ๆ มันก็ไม่ใช่ไหมมันมันวิ่งบนถนนไม่ได้ แต่มันอารมณ์เหมือนโดรนมากกว่านะคะ เดี๋ยวลองไปเช็คกันดูว่าแบบเขาจะมีไอ้รุ่นที่มันถอดร่างได้หรือเปล่า คือถ้าก่อนหน้านี้ก็เอิ้นเคยให้ดูข่าวกันนะนะคะ มันจะเป็นรุ่นที่เป็นรถวิ่งบนถนน แล้วก็สามารถแยกร่างให้มีแบบเป็นโดรนบินขึ้นไปได้ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะมีไหมนะ อ้ายมีมีมีทางนี้ค่ะ เย้ เราตามหาสิ่งนี้อยู่ และเราก็ได้เจอ แต่เราก็จะต้อง แย่งชิงกับคนอีกแล้ว
คันนี้คือรถบินได้รุ่นล่าสุดของ Xpeng ค่ะ พัฒนาต่อมาจาก Xpeng X แล้วก็ Xpeng เอ็กซ์ ทู ที่เห็นไปโชว์ที่ไทย อันนั้นเป็นรุ่นแรกๆที่มันไม่มีล้อ วิ่งบนถนนก็ไม่ได้ แล้วเขาก็มีอีกรุ่นที่มีส่วนที่วิ่งบนถนน แต่พอจะบินก็ต้องแยกร่างขึ้นไปบิน แต่ตัวที่งานปักกิ่งออโต้โชว์เนี้ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ต้องแยกร่าง
คันนี้มีล้อและมันก็วิ่งบนถนนได้จริง ๆ ตอนที่มันวิ่งบนถนนนะ มันจะไม่มีปีกคือมันจะเก็บเก็บเข้าไปค่ะ ก็เป็นอารมณ์แบบรถหนึ่งคันวิ่งอยู่บนถนน เสร็จแล้วเราอยากจะบิน มันก็จะกางปีกออกมา เสร็จแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ แล้วมันก็บินเลยคือ มันไม่ได้แยกส่วนไม่ได้แยกร่างแต่อย่างใด คือมันไปทั้งคันเลย ก็ยกขึ้นไปทั้งคันเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปดูได้นะคะ ไม่งั้นอยากเข้าไปดูมากเลยอะ ก็ส่องจากข้างนอกเนี่ยคือสองที่นั่งนะคะ แล้วก็มีคนรุมมากพอสมควรเลย เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันดีกว่า แอบแตะได้ไหมอะ อย่าเลยเนาะเขาห้าม และนี่ก็คือด้านหน้า This is a real flying car.
รถบินได้คันนี้มี แปด ใบพัด ตัวรถยาว หก เมตร ยาวกว่ารถกระบะที่ขายในบ้านเราที่จะยาวประมาณ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดสี่ เมตร จอดในห้างไม่น่าได้ แต่ก็นะ จะเอาไปจอดในห้างจริงๆหรอ และที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่โชว์นะคะ เขาจะขายกันจริงๆด้วยล่ะ ซึ่งมีการคาดการณ์ราคากันไว้แล้วว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดสอง ล้านบาท แต่วันนี้แค่คาดกันนะคะ ไม่ใช่ราคาทางการ ราคาขายจะกี่บาทเนี่ยต้องรอดูค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีตังค์ซื้อแล้วก็จะมาใช้ได้นะคะ มันต้องดูเรื่องกฎหมายแล้วก็ใบอนุญาตในประเทศที่จะนำไปใช้กันอีกค่ะ
เดินเดินอยู่ในงานก็มีนักข่าวสาวสวยของ ซี จี ที เอ็น ซึ่งก็เป็น International Division ของ ซี ซี ที วี หรือสถานีโทรทัศน์กลางของจีนมาขอสัมภาษณ์ออกรายการค่ะ คุณเชนเชนถามความเห็นเอิญเกี่ยวกับงานนี้ แล้วก็ความเห็นของเอิญเกี่ยวกับรถ EV ที่คุณเชนเชนบอกว่าคนที่จีนพูดกันว่าตอนนี้รถ EV ผลิตออกมาเยอะมาก จนอาจจะมากเกินไป เอิญคิดว่ายังไง อืมคำถามนี้น่าสนใจแล้วก็ชวนคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ที่จีนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วคุยกันไปสักพักก็ได้เพื่อนใหม่ร่วมวงการสื่อจากประเทศจีนค่ะ และอีกหนึ่งประสบการณ์ของการมาทำงานที่ปักกิ่งออโต้โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ขอนำมาแชร์ให้ฟังกันก็คือเข้าไปก็เจอแต่คนมหาศาล หันไปทางไหนก็มีแต่คน คน คน และคน กว่าจะได้ถ่ายรถแต่ละคันก็ต้องรอคิวกันนานๆ ราวกับรอคิวเล่นเครื่องเล่นที่ดิสนีย์ไงอย่างนั้น ได้ถ่ายแล้วใช่ว่าจบนะคะ ถ่ายอยู่ก็โดนเดินตัดกล้องตลอด จนต้องปล่อยให้มันเป็นไป รถหนึ่งคันนั่งอยู่ในนั้นกันสี่คน โดยแต่ละคนไม่รู้จักกันเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างถ่ายงานของตัวเอง แล้วต่างคนก็ต่างพูดกันไปด้วยนะ เพราะว่าต้องแข่งกับเวลามากๆค่ะ รอเข้าไปถ่ายทีละคนน่ะไม่ได้แล้ว และมีความต้องช่วงชิงจังหวะงัดทุก skill มาใช้ ไม่งั้นไม่ทันค่ะ ซึ่งมันดูจะเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่ที่ก็ไม่มีใครเคืองใครนะคะ คือตอนแรกเอิญก็งงค่ะ แต่แล้วก็ยืนดูศึกษาเรียนรู้อยู่สักครู่ จากนั้นก็ปรับตัวกลมกลืนได้สำเร็จค่ะ และบรรดาอินฟลูเอนเซอร์จีนเขาก็มาตั้งขามือถือกันยืนพูดไลฟ์อยู่ที่หน้ารถเต็มไปหมดเลยค่ะ
ฮอลล์แต่ละฮอลล์เนี่ยมันก็จะ เดินถึงกันได้นะคะ มันก็เชื่อมกัน แต่ว่ามันก็เดินไกลนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปจาก ดับเบิลยู สี่ จะไป เข้า อี สี่ ก่อน เสร็จแล้วก็เดิน ไปเรื่อยๆ จาก อี สี่ ไป อี สาม อี สอง แล้วไป อี หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะคะ สรุปแล้วก็มีร้านอาหารอยู่นะคะ นี่เราเจอป้ายแล้วมีร้านอาหาร แต่ว่ามันก็คงแบบแน่นมากๆอะตอนกลางวัน คือเราก็ได้รับคำแนะนำว่าการจะมาเนี่ยมันจะหาอาหารกลางวันทานยาก ก็เลยให้แพ็คเป็นแบบว่าขนมปังอะไรอย่างเงี้ยมากินเลย ซึ่งมื้อเที่ยงเราก็ <laughs> มีความแบบว่านั่งกินขนมปังกัน เจอมุมไหนก็นั่งเลยอย่างนั้นนะคะ นี่เราก็กำลังจะเดินไปฮอลล์ อี หนึ่ง นะคะ อีกนู่นเลย วันนี้เราจะเห็นคนถือกล้องกันเยอะ เพราะว่ามันเป็นรอบสื่อมวลชนนะคะ ก็จะมีสื่อจากทั่วโลกเลยมากันที่นี่ เพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่สำคัญระดับโลกแบบเป็นงานที่ถือว่าสำคัญที่สุดงานหนึ่งของโลกยานยนต์เลยค่ะ ก็เลยทำให้มีจากหลายๆประเทศเนี่ยเขามาดูงานกันที่นี่ เราใกล้ถึงแล้ว
กำลังจะเดินไปที่บูธ Chery นะคะ เพื่อไปดู Omoda and Jaecoo ที่วันนี้เขาก็จะมีเปิดตัวด้วย ใกล้เวลาและเราต้องรีบเดินแล้วค่ะ มาถึงแล้ว Hall อี หนึ่ง ให้ดูตรงนี้ค่ะ ดูป้ายกันก่อน วันนี้ก็เริ่มจาก ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ มา drop ตรงนี้ลงเริ่มเริ่มเดินเข้ามาทางนี้ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆค่ะ ไป ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู สาม ดับเบิลยู สี่ ข้างบนนู่น แล้วก็ข้ามกลับมา อี สี่ ตอนนี้มันเกินเอื้อมมาแล้วนะคะ ต้องกระโดดอี อี สี่ อี สาม อี สอง และ อี หนึ่ง ถึงแล้ว เย้ ไปค่ะ เย้ มาถึงแล้วค่ะ บูธ Chery บูธใหญ่มาก เดี๋ยวตอนบ่ายสามโมง เขาก็จะมีเปิดตัวอยู่ที่บูธ Chery นี้นะคะ ตอนนี้คนมารอกันเพียบเลย โอ้โห คับคั่งมากค่ะ คนเยอะมาก เยอะมากเวอร์ และนี่อุปกรณ์ถ่ายทอด มีเครนมาอีกแล้วนะคะ เล่นใหญ่ไฟกระพริบอลังการงานสร้าง โอ้โห ดูไฟค่ะ ดูไฟที่จัด ว้าว ตอนนี้ก็นั่งรองานเปิดตัวนะคะ ก็คือมา มันจะเริ่มบ่ายสามค่ะ แต่ขนาดเรามาตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนะ ยัง โอ้โห แน่นขนาดนี้เลย
Omoda and Jaecoo ได้ประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ในการสนับสนุนพื้นที่สีเขียวเพื่อสาธารณะที่มีชื่อว่า Green โอ เจ เพื่อสร้างอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในงานนี้ด้วยนะคะ โดยมีผู้ทรงเกียรติจากสหประชาชาติมาร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมร่วมทำพิธีเปิดค่ะ
วันนี้ค่ะที่บูธของ Chery เนี่ยซึ่งก็เป็น Chery Group เขาก็จะมีหลายแบรนด์ใช่ไหมคะ ก็มีการเปิดตัวหลายรุ่นเลยนะคะ มีทั้งของแบรนด์ Exeed Chery แล้วก็ Omoda and Jaecoo นะคะ เปิดไปทั้งหมด แปด รุ่นเลยค่ะ
ใน แปด รุ่นนี้ก็มี Jaecoo เจ เจ็ด PHEV และ Jaecoo เจ แปด PHEV หก ที่นั่ง ที่ตอนนี้ยังไม่เข้าไทย แต่ก็มีแผนจะเข้าไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะคะ
และนี่ก็คือ Jaecoo เจ แปด PHEV ค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เป็นที่แรกเลยนะคะ หน้าตาแบบนี้ก็จัดเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่เลยแหละ เป็น เอส ยู วี อเนกประสงค์แบบ หก ที่นั่งค่ะ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะคะ ก็คือทั้งน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้า ฉะนั้นมันก็จะมีเปิดออกมามันก็จะเป็นที่เสียบชาร์จ นี่เป็น เอ ซี แล้วก็ ดี ซี โอ้เสียวทำหายเหมือนกันนะเนี่ย เปิดชาร์จ ต้องเก็บคืนที่เดิมถือไว้ดีๆนะคะ อย่าทำหาย และคันนี้ก็คือ Jaecoo เจ เจ็ด PHEV ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็น Plug-in Hybrid ที่บูธนะคะ คือนอกจากตัวรถที่เขาเปิดตัวกันวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีการโชว์นวัตกรรมหลายอย่างนะคะ นี่มีโชว์แบตเตอรี่ด้วย นี่เป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของเขานะคะ ที่บูธมีนี่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นแบบรถโดยสารแบบไร้คนขับ ขึ้นไปก็ไม่มีคนขับค่ะ แล้วมันก็จะพาเราไปได้ ชื่อว่า Chery iBar ว้าว จากปักกิ่ง เอิญเดินทางต่อไปที่อู๋หูด้วยรถไฟความเร็วสูง หรือที่เราเรียกกันว่ารถไฟหัวจรวดนั่นแหละค่ะ วิ่งที่ความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราใช้เวลาเดินทางจากปักกิ่งถึงอู๋หูประมาณ ห้า ชั่วโมง ซึ่งระยะทางก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ อู๋หูนี้อยู่ในมณฑลอานฮุยค่ะ โดยช่วงปลายเดือนเมษายนที่เอิญไปเนี่ยบ้านเราร้อนมาก แบบอุณหภูมิกว่า สี่สิบ องศาใช่ไหมคะ แต่ที่อู๋หูอากาศยังเย็นๆอยู่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดที่เอิญเจอยังอยู่ที่ราวๆ สิบ องศา บางวันก็มีฝนตกทั้งวัน ซึ่งอู๋หูนี้เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่และโรงงานของ Chery ซึ่งเอิญก็มาที่เนี่ยก็เพื่อไปเยี่ยมชมโรงงาน Chery แล้วก็ทดสอบขับรถกันด้วย และร่วมงาน International Business Conference ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ งาน Chery International Business Conference ภายในงานเนี่ยเข้ามาถึงข้างหน้าเขาก็จะมีเป็นบอร์ดให้ดูประวัติของ Chery International นะคะ ที่บอกว่าเป็น Chery International นี่เพราะว่าเป็น Chery ที่เป็น global อะค่ะ แล้วก็มีการส่งออกไป ซึ่งเขาก็เริ่ม Export เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะคะ แล้วก็ไล่มาเลยนี่แล้วเขาก็ให้ดูประวัติศาสตร์ต่างๆ การเติบโตไปจนถึงตอนนี้นะคะก็เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็พร้อมกับนำรถหลากหลายโมเดลมาโชว์อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ นี่เพียบเลย เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเราไปดูกันต่อเลย ในงานในงาน เข้ามาถึงแล้วค่ะ งานกำลังจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน
ภายในงานมีการเปิดตัว Omoda เจ็ด รถ เอส ยู วี ที่เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และ Jaecoo แปด รถออฟโรดแบบ First Class ที่ลุยได้ทุกสถานการณ์ ซึ่งก็เป็น Green Car ทั้งคู่ พร้อมพูดถึงทิศทางของ Omoda and Jaecoo ที่จะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงได้สร้างหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ขึ้นมาด้วย
มาแล้วนี่ไงน้องหุ่นยนต์ที่เพิ่งพูดถึงบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ค่ะ น้องชื่อมออิงเขาจะทำหน้าที่ได้หลายอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็แบบว่ามาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หรือว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เลย ที่ตอนนี้พวก เอ อาร์ พวกหุ่นยนต์ อะไรพวกนี้กำลังมาแรงใช่ไหมคะ เขาสามารถที่จะไปเป็นแบบคนที่ไปช่วยอยู่ที่บูธได้เลยนะ เออ นี่เป็นแบบเป็นเซลล์เป็นพนักงานที่บูธได้เลย อุ๊วิแอบเตี้ยกว่าน้อง อ้นเตี้ยกว่าน้องมออิน แต่ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กท่านหนึ่ง นี่เขามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกล้อง กล้องก็คือทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์แบบเอาไว้ดูว่าเป็นใครก็ได้เรามีเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ เซ็นเซอร์เนี่ยมันก็คือทำหน้าที่รับ Input เข้ามานะคะ แล้วก็เอา Input ที่ได้รับเนี่ยไปทำการประมวลผล แล้วก็จะได้สั่งออกมาเป็น action ต่างๆ ได้ว่าต้องทำอะไร เดี๋ยวน้องมออินเขาทำอะไรได้บ้าง เอิญจะพาชมอีกแบบเต็มๆในตอนต่อๆไปนะคะ และเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ